น้องแบรนด์เนม ญาณันธร ธิติวัตน์วงษ์ นักแสดงดาวรุ่งขอแจ้งเกิดในภาพยนตร์รถทัวร์ วี ไอ ผี เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะสำหรับรถทัวร์ วี ไอ ผี ที่รวมพลคนดังอย่างไมเมดเนส แจ็คแป๊บโฮ เอวาปรวัน ลุงโทนี่นาฮี มาริโอโจ๊ก ชีสเค้กจริยา รวมไปถึงนักแสดงเยาวชนดาวรุ่งอย่างน้องแบรนด์เนมค่ะ ที่จะมาโลดแล่นในภาพยนตร์เรื่องแรกรถทัวร์ วี ไอ ผี ห้า กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ พร้อมพาทุกคนมาทำความรู้จักนักแสดงดาวรุ่งดวงใหม่น้องแบรนด์เนม ญาณันธรในภาพยนตร์รับบทเป็นน้องของพี่เสืออีกหนึ่งตัวละครที่อยากให้ทุกคนได้จับตามองค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อน้องแบรนด์เนมครับ เป็นน้องแบรนด์เนมครับ เป็นน้องของพี่เสือครับ ก็สนุกมากครับ เขาเขาน่ากลัวเขาสนุกมาก แล้วผมก็ดีใจที่ได้ไปถ่ายเยี่ยม
แล้วหนูชอบไหมครับ
ชอบครับ เดินแล้วเดินแบบครับ ตอนตอนเช้าก็ไปโรงเรียน ตอนเย็นก็กลับมาถ่ายหนังครับ เหนื่อยมากครับ
แต่ว่าเราก็ทำได้เนาะ
ทำได้ครับ ฝากมาดูหนังด้วยนะครับ